ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวงานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับแกะลายธรรมดานะครับไม่ประซุ้มนะครับองค์จิ๋วไม่ประซุ้มนะครับ ด้านบนกับด้านล่างจะเป็นลายกระหนกนะครับด้านข้างจะเป็นลายแข้งสิงนะฮะ ส่วนขอบก็เป็นมะริเลื้อยนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้เลย ขอบอย่างนี้เลยโอเค ส่วนห่วงเนี่ยจะเป็น3ลอนนะครับแข็งแรงแล้วก็จะมีไข่ปลาติดเสริมความแข็งแรงครับ ใส่ถ้าไม่รุนแรงเกินไปก็เนี่ยน่าจะ5ปี10ปีขึ้นนะครับ พลาสติกน่าจะพังก่อนนะฮะ โอเคส่วนด้านหลังนะฮะเป็นลายทุนทรายครับเฉือนๆสลับ เงานะครับ เนื่องจากองค์พระเนี่ยมีพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยองค์เล็กนะฮะทำให้กรอบขึ้นมาก็ขอบเล็ก มีพื้นที่แกะลายน้อยก็จะแกะลายแค่ลายเบสิกทั่วไปนะครับที่ทางร้านใช้อยู่เป็นประจำจะไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะถ้าลงเยอะๆเนี่ยมันจะมองลายไม่ออกและดูรกนะครับ ส่วนตัวองค์พระเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรไม่ได้ถามเจ้าของไว้เลย จังหวะพลาดคงรีบ แต่ผมคลับคล้ายคลับคานะทรงเนี้ยน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้ผู้รู้นะฮะท่านใดรู้ชัดเจนก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับหรือชี้แนะได้นะครับผมโอเคครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมดูผลงานจิวเวลรี่งานพระเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างหรือจะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์ที่ Google นะครับของ Google ด้านล่างเช่นกันนะครับส่วน LINE แอดกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมขึ้นไว้บน LINE แอด QR code นะฮะส่วนเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไปบนคลิปเลยนะครับผม ตัวนี้ผมเปลี่ยนเอาภาพนิ่งมาไว้ด้านหลังนะครับ น่าจะดีกว่านะครับ แต่เพราะว่าถ้าบางทีดูทางวิดีโอมันหมุนหมุนมันอาจจะเห็นพระตัวองค์พระไม่ชัด แต่ถ้าดูภาพนิ่งเนี่ยจะเห็นองค์พระชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ลายของกรอบชัดขึ้นผมจะซูมเข้าไปในมุมแต่ละมุมของขอบพระนะครับก็จะเป็นอีกมิติในการดูที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับท่านใดสนใจชอบดูภาพนิ่งก็เชิญดูด้านหลังได้ด้านหลังคลิปได้เลยนะครับ ก็ท่านใดชอบและดูผลงานทางร้านก็ฝากติดตาม Subscribe นะครับหรือว่า กด Follow กดไลค์ของเพจในทั้ง Facebook แล้วก็ ของ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.